วันนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ แล้วอยากที่จะรักษาแบบใช้สารสกัดจากธรรมชาติโสมดำเซวาเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์ได้อย่างจริง ๆ เลยค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าแอมพูโสมดำเซวาเนี่ยนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการตัดวงจรการเกิดเม็ดสีผิวที่จะส่งให้เม็ดสีผิวเนี่ยมันดันขึ้นมาข้างบน และมันช่วยให้ตะข่ายคอลลาเจนอิลาสตินเนี่ยนะคะ ที่เป็นตะข่ายใยแมงมุมแบบเนี้ยมีความรัดเมลานินเม็ดสีผิวแน่น พอมารัดแน่นเนี่ยเมลานินมันไม่ทำงาน มันก็จะไม่เกิด รอยดำเกิดฝ้าที่จะดันเข้าสู่ผิวชั้นบน และในผิวชั้นบนมันก็จะเหมือนเป็นยางลบไปลบสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนผิวชั้นบนให้มันจางแล้วบางลงได้ เนี่ยแหละค่ะ คุณสมบัติของแอมพูโสมดำเซวาค่ะ และวิธีการใช้นะคะ เราก็ใช้ในตอนเช้าและก็ตอนก่อนนอนนะคะ เราสามารถที่จะนำไปผสมกับผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้ที่มีอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งขอให้ใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกค่ะ หรือถ้าใครมีโสมแดงนะคะ ตัวน้ำตบโสมเซวา ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 แล้วใช้โสมแดงตัวน้ำตบก่อนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้ แต่ถ้าไม่มีโสมแดงนะคะ ก็ใช้โสมดำเป็นตัวแรกได้เลยค่ะ ผสมกับผลิตภัณฑ์ที่มีทุกตัวนะคะ บนโต๊ะเครื่องแป้งได้เลย เพราะเราออกแบบมาแล้วว่าให้สามารถผสมกับผลิตภัณฑ์อื่นได้ค่ะ